เจ้าเนั่อยู่ในเหตุการณ์เลยบ่ชดชนอนเจ้นั่งอยู่นี่นเจ้าเห็นรหมากมันมากลักษณะได้หลดนะโอ้ชุบเจ้าเนี่ยหมดเลยนี้ปุ๊บไปใช้อยู่ขมังละปุ๊บไรขมังเนาะขมันมันมากื้อนี่กเรียบร้อย ดูเพ <formation jin inh throat> <at> ิ่งดูเพลนเพ่อให้น้ำอะนองมากลงในท้องโอ้เหล้าเน็ดคันเฉยอันนี้เป็นสภาพรถพี่น้องเลยปลาตัวลดนี่จับเยินเลยนี่เอาเอาภาพขึ้นหน้าจอให้เบิ่งสะพานลดปีนลงหัวเหาะเลยนะกระโปรงมุดเนี่ยแนบเบิ่งสภาพรถใส่ชุดเหาะเลยแต่ว่าคนปลอดภัยพี่น้องเลย โอ้มันเต็นขวมเลยเนาะตัวนี้หัวดีเนาะมันไปจังหวะไดเนาะมันจะขวมมด้เปาหัวนี่ยังสภาพสภาพเนีนี่บอหัวกันได้เดิมเดิมวอ้าอะไรเดเาออ่มนีอ่ดอันนี้แม่น่าพอเข้าลงมาเบิงรถเกิดอุบัติเหตุเมาาื่อวานนีง แต่ว่าลดกันเพิ่นเอาไปแล้วเนาะแต่ว่าเหาลงมามาเบิ่งเนี่เขามาได้หนีเลยพี่น้องเพื่อนรังหน่ยห่านน้ำเ็นห่านเป็นสองเฉาโอ้เจ้ากระยุในเหตุการณ์บ่ตอนโอ้ เดี๋ยวือนจะาคนี่นีบบ่พุนี่บ่อยู่นี่การเจ้าเห็นยู่บมันมาน่ะเอน่มนนอนี้เล็กเี่ยงขพสอบได้เขาอยู่ใช้พอน้อยอยู่วางนั่งได้ีเกตนีู้่มือคอยน่งจักตู่มือนี่หัวมันนี่มันนอนี่นี่หัวเนี่นี่สีสีติดอยู่ กอเมื่อหนึ่งนะนี่เตนึงเต็มหนึงบานนี้รักตัวนี้กระเสียบกระดมันนี่นี่กระแหงบานี้โอ้รััวนี้บ้านนนีมาลงเ้ต้าตัวเสาตัวนี้หักเลยน้องเอยเศร้ลุลงมาเลยอโอ้ตอตัวนี้บเล้หักหลุดหดแล้วนอนตะแคงอยู่นี่บ่ลเรื่องอไงของตัวนี้เรามาใส่ใหม่นี่เ้านี่ใช่ใหม่ นี่เนาะบอมาว่านี่สภาพแน่นีบอหัวนี่รถเขามาเนี่ยถือว่าบม่ได้ตั้มใช่เนาะมันเขาไม่กัไม่กไปสิแล้วนี่งโอ้ชักมันเขามาจัหวารายเนาะที่หน่อยทำบมได้มาเบิ่งเหตุการณ์เมื่อวานนี่รถ ขาม่านีนี่หัวหัว,หวเพิ่นนี่แต่ว่ายัางนี่สภาพแนี่นี่แหละรถมันเขามารถหุนใดพี่น้องเลยลดอิดลอยโดดมากจังหวะมันเขามาจะมาอะไรบองหัวแต่ว่ารถนี่เขาม่านีนี่ลดเขามาที่อินแขรงอยู่นี่ตำเสาเฮือนตัวนี้ฮักนี่รถจนจุ่มเป็นหา่าน าารขเจ้าโอด้น่นงรับ้าหนงาั้วเารอนนันรถดันกันรถสีดำเออรีโบสีดำอาเป็นชงกันนะเออรถพวกคุ้มพรถลับหลาน่าๆนะหาว่าซอยเลือดแน่แล้วว่ารถจักรมันนาไปบ่ได้ คห้กไปักยาคอยกบวาาุอนบดมอหกณได้เน่อยู่ในอยู่ในเหตุการณ์ตตอนดูเหตุการณ์ตอนฝนเห็นว่ามันไปจังหวะอะไมันมันไปร้วมาเลยคนมันทะรมาโอ้ลักษณะคนมันทั้งเลยมันดำปี้เปี้หัวมาเลย ไปไปเบิ่งพี่น้องบอลที่มันเสียหลักมาเนี่เป็นว่ารถมันเจิดมาแต่ผมรถมันเสียหลักมาแต่ผมมานี่แหละมาหอดน,นี่แหละถ่ายมันตั้งนี่แหละมันหัวมันปีดแล้วผมเลยซักกระเด็นไปผมเลยขามหัวไปเลยไปไปเบิ่งบอมันเสียหลักมาก่อน เกิดอุบัติเหตุเมื่อวานเนี่ยพี่น้องก็อยู่เซนวนนี่เป็นเซนวนเนี่ยๆคลองรถเสียหลักเข้ามาล่อรถล่อหนาลุดนี่แม่เนี่ยคลองรถมันมาตั้มตัวนี้รถในเสียหลักมากทุกคนแต่ว่า เส้นทางว่างี่ก็ดีอยู่เ่ามีคุม้มมีบอ่อเลยนะแต่ว่ามันเสียหลักมาแต่ผมอันนี้คือเซนวนคนแถวนี้อาจจะเห็นเหตุการณ์ชิทามเบิ่งเพิ่นเบิร์น,นมาหนึ่งตั้มตัวนักเสียหลักเจิดไปคราเข้าหฮันแล้วก็มันไปแบบปีนไปเลยนะขามหัวเลย

งานลัง,ลงนั้นอาจจะเห็นไงที่ไปถามพเพื่อนเบิ่งก่ทำไปทำไมมาทำเพื่อนบริยานิตรการเขา้าวว่าเข้า,ขาอยู่นี่ว่านี่เราในช่างทัดผมตอนนั้นเจ้าก็อยู่ในนี่พอตอนรถเกิดมานะ่ะโอม้มันมันเสียหลักต้องตอนนี้ยังไปวันนี้มันเสียหลักลงหันลงหันแล้วมันเกิดสัตว์ลงหันแล้วตั้งหินอะไรกับปีความไปเลยทำไปเลยครับ<อ> ที่ตัวนั้นพือทหานั่นเลยจอดที่มาโอ้รถนั่นก็ไปเที่ยงอยู่เนาะแต่ว่าไปตั้หินเนี่ยรถมันจะไปแบบบโบโตงเนาะลักษณะมันจะปีนพิกไปเลยบ่ถ้าจะไปน่งหัวข้องมันจะ้โอ้าเจ้าๆๆขอบใจช่างเพิ่นเอเนเหตุการณ์วาดแนวโบเดมาพี่น้องเอ้ยนี่แหละลักษณะมันมาแตาท่ทางน่ะชิมาเสียหลักประมาณนี่แหละช่างคนได้ยินแต่เสียงดัง พอมันตําหินอยู่มันลงไปหันเลยไปหันถ่ายมันชักลงดินแล้วมันปีนหัวเขาไปหานนั่นเลยรถมันอาจจะเสียลักแถวๆนี้แต่ว่าเส้นทางนี้ก็หาบอยู่่มีมคุ้มมีบอ่อเอมันเสียลักไปไปตําหินตัวนะ่ะไปเบิ่งหินบอลมันตำ่ำพี่น้องเ้ย เนี่ยมันเริ่มออกไปนี่เลยเนยเห็นจะของมันเป็นรถหุ่นใดรถเอ็ดหลอดมามาตำเห็นตัวนี่ดังตู้สร้างคนมาได้ยินว่ไทไปเลย,เลยเนี่คของมัน,นข้างนี่ก็ไทยไปเนี่ย แนี่ยมาหอนนี่นี่โอ้นี่นี่นี่ถ่ายมันจิตกระดิกลงนี่เนี่ยยังเป็นหลุมอยู่เป็นขุมเลยถ่ายมันกระดิกเลยมันปีนขามหัวเลยเนี่ยขามหัวเลยตัวนี้ก็ยังคือเก่าอยู่นี่ยบางบางเนี่มันจิตะดิกขามหัวเลยเยโดดยันขามหัวเลยหอบหัวเลยโหลดมันไปอยู่ในจุดนันตั้มรักเท่านั้นครับ โอ้ยมนกเจ้านั่นอยยในเหตุการณ์เลยบะชดชดนอนเจ้านั่งอยู่นี่นี่เจ้าเห็นหลมากมันมากลักษณะได้รถดนะมันายมาแตุ่่นละมันบ่มาตั้งที่่นนั่้มาดับถายตัวนี้มันตีมากโอ้ชุบเจ้ายังบุได้ไหมปุ๊บไปใช้อยู่ขมังแหละปุ๊บบุได้ขมังเนาะขมันมันมากชื้อนี่กะเรียบร้อยลูกไวนั่งยุหัน เล่นอยให้นั่งาเอู่งาโอ้เล่าเนดคันชนดวาแล้วรถนี่ชีเสียรักมาตั้งแต่บนบ่แต่ป้ายแดงบนบ่ไก่โอ้ยแนงเพี้ยนแบน่อไปเลยนะเล่นเลุ่นลเอาลูกมาเลูกล้วกะดึงลูกเล่นยเล่นบ่ได้โอ้ยคอนั่งาดูน้เีเฮ้ยมันชายมากจริงจุดหลังจากไก่ยัน โอ้มันชรายมาแต่ทางดำบนพี่น้องเลยนชายมาแล้วมันมาตาหินกรดหน่ะนะบอลบอนะบอลปูเสือทีแดงๆหน่นยางนะตมันตำนั่นนู่ก็เป็นีข้ามย้อนเนาะี่าแล้วมันมากเลยใชมันชักลองดินมันดำมากเลยเนาะโอ้บอปูทชายว่านี้หนโอ้ขงขาบัวเลยเจ็ดแ ยี่สิบแปดพันคนบ้านเนี่ยนั่นได้ฌานผู้เราเจ็บนั่นได้เจ้าเขาไปชอยแล้วบอลลุยไพรขาไปชอยผู้ไม่เจ็บมันคอยเป็นคนเหล็กเขาไปเปิดประตูให้เราออกมากวันเราออกอะไรบอลมันแง่มีแต่หัวออกอะไรมัก็ไปไปดึงไปดึงอะไรเลื่อนนั่นคือเพื่อนอยู่โอ้หลังมันเดครับลงมาแล้วก็ชอยชอยด้านบนมานั่โอ้ดูดิแล้วบด้สลบยังเงินปะก็เราบริสลบเราวยังมีสติอยู่มีสติประชองเลยโอ้ที่ไหโอ่โอ้มันเมียแล้วมันั่งอยู่นี่ งน้าวเราออกมายเดนเดเอาขอบใจขอบใจน้อยบาต่อลี่น้เนาะมันมาต่ำแสดงว่ารถนี่เสียหักมาแต่พุ่นลงเลงลงเลงลงเลงมาแต่พุนเนาะันเสียหลักมาแต่พุ่นเพราะว่าชินแรมาแต่ผีพี่น้อยแลมาต่ำหินตัวนห เห็นตัวนี้รถมันก็ไปจังหวะแบบเยงเวงวางเว่ง,งวาง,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 งเลยได้โเทียงเลยเนาะ<ม>ไปหอดพุ่นเลยบานเนี่ยมันเอาคนไปก่นอนเนาะอ่ออ่ะเนาะเอาคนชักลงสะบัดมันสะบัดเอาคนชักลงอะแข่มหัวอด้ยมันตีลังกาเอานหัวไปเลยไปตามใจกับเพื่อนนะเพราะว่ารถมันเบิดแห้งแล้วเนะาะคับมันมันเอาหนาไปเลยนั่นเงื่อนหลังนั้นมุนวรถมันนั่นแล้วคับมันว่าเอาหนาไปเลยมันโบสบัดไปเั่นเพื่อนมุนเลยเนาะ หลังนั่นกับโมย่างโมย่างเนาะโอ้โหแต่ว่าโชคดีรถรถไกรถทางไกลแห้งสีหนอก็หันกันไปสาเขาคนเฮากับโมเป็นอย่างพี่น้องเลยส่องพวมียถือว่าเบิ่งสภาพรถเนี่ยน้เบิจงหยาบคันจากหน้าพี่น้องเยเมื่อวานเนี่ยฮะผมเดี๋ยมาเบิ่งแต่ว่าหนาฉฉันรถเละเลยแต่ว่าคนบ่เป็นอย่างเป็นพี่น้องเข้าในแหละเนาะพี่น้องเขาผัวกับเมียมื่อนี้เขาก็เลยมาหาเพิ่นมาหาเจ้าของเงื่อนเพิ่นมาวอามาล่มกัน เออทดแทนค่าเสียหายพี่น้องเอ้ยด้วยด้วยด้วยเหตุการณ์เกิดเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่สิบเจ็ดเดือนกันยายนเกิดเหตุการณ์รถหุ่นใดหรือว่ารถเอทรอยแต่รถคันนั้นก็เป็นรถของพี่น้องเฮานี่แหละเนาะพวกก็เมียขับมาก็ชีล้งคุณลงทำพ่วงเลยว่า เกิดเหตุที่นี้บอลคนลดซักลงคนลดซักลงนี่แล้วก็ตีลังกาขามหัวเลยเขาหนาขับไปที่ที่รถรนักตัมเสาหานหน่อยเพิ่มฮะแต่ว่ามีคนนอยู่บนนั้นเป็นเหตุการณ์จะเล่าอห้ฟังเนาะอัน,นเดเฮากก็เลยทีมห้านเฮาลงมาบอกวมาล่มน้ำพ่นเนาะ มาหักใส่หักเสียาเสียหายของคนแต่ว่าตอนนี้กับคนเก็บคือว่าปลอดภัยเฮาเอาไปหาหมอว่าในช่องหอดสวรรค์ผูเป็นมือกับเจบในตีนแว่นเกี่ยวมันทงังแล้วก็มีเจฟน,นี่นี่กระดูกกระดูกมีดเจบเล็กน้อยคือว่า บอกเปน็นอันตรายใหนสมองกับชีพวิตมึดเนาะที่ว่าปลอดภัยแล้วตอนนี้เขากลับปัดบานเต็บมือบานนี่ยทั้งพว่าทั้งเมียพี่น้องเลยเขากลับคือว่าขอขอโมกขับใจอา่าบรรดาเอฟซีหรือว่าท่านผู้ชมเขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ให้กำลังใจว่าในเห็นเฟสผนโล่งเขาโอ้คนเขับมาเบิ่งหลายติดตามหลายมากให้กำลังใจเขอขอโมกขับใจทุกฝากชวนพี่น้องเลยตอนนี้ก็บุดีเข้าสู่ เบี้ยเป็นชิปไม่อเป็นลมกันใส่คาเสียหายของเพื่อนนี่แหละเสาพักต้นเสียหายอยู่นี่ก็แม่นนี่แหละนี่ยช่างกระสีแพนหนึ่งนแหละเสียหายอยู่นี่เสาปูนนี่เสียหายพี่น้องเลยโชคดีขนาดเลยรถมีสภาพรถเละเลยนะเละค่เพ่อคนต้องพูด,พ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 ดพเชิญน,นักแหละแต่ว่าสุกีแต่ว่าก็มี บางสิ่งบางอย่างที่เฮาแม่โบเห็นนำคุ้มครองสิ่งเป็นอาจจะเป็นวัตถุมงคลเหมืนตินดหลบไปเห็นว่ามีพระองค์หนึ่งประจําในโลกโอเคพี่น้องเหมตก้งตังโอเเพิ่นกำลังลมกันอยู่อ้าวโอเคพี่น้องเลยคือว่าเขามาทําควันเพิ่นเจ้าของเฮือนเพิ่นแล้วก็มาสดใสค่าเสียหาย ทำควนเพิ่นออกันงงนบโบลายดอกพี่น้องเลยให้เพิ่นโบแพงเงินสั่นก็อยู่ในสามหมื่นกว่าบาทเป็นกับเพิ่นเบิดพี่น้องเลยสามหมื่นสามพันบาทเป็นเงินบาทให้เพิ่นโบแพงเงินสั่นแลยค่ะอ่าทำควันทำหิดทำคล้องพี่น้องเลยเอ้าโอเคพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากสำหรับก้อนพี่น้องเลย